สวัสดีครับอาลิฟครับ
ครับสวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายเนาะพูดถึงความพร้อมกลับมาต่อยตอนเช้าศึกวันไฟอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างการเตรียมตัวครับ
ก็เตรียมพร้อมเตรียมเตรียมพร้อมครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อยมานานนานรอรายการครับ
การเตรียมพร้อมการเตรียมตัวไฟต์นี้ของอาลิฟเก็บตัวมาประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนได้ครับ
ก็ถ้าซ้อมหนักๆจริงๆก็เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งเต็ม
เต็มๆเลยนะครับผมคราวนี้แน่นอนมาเป็นไฟต์ที่พี่เชื่อว่าน่าจะหลายคนรอคอย แล้วก็กระแสโซเชียลที่เรียกร้องว่าอยากให้ตัดเชือกคู่นี้เลย
ๆครับ
ได้เจอสมใจอยากนะฮะความมั่นใจแล้วก็การเรียกว่าทำการบ้านกับรามาดานนี้เราเตรียมตัวมีการศึกษาเขายังไงบ้าง
ก็ผมคิดว่าตอนแรกผมได้ต่อยพี่มาชายครับแต่ว่าโซเชียลเขาอยากให้ผมต่อยรามาดาน แล้วก็พี่เขาอยากจะให้ผมต่อยด้วยครับก็ต้องรอดูครับไฟต์นี้ผมก็พร้อมจะพิสูจน์ครับว่าเต็มที่อยู่แล้วครับ
เราเห็นฟอร์มการชกล่าสุดของเขา เราในตัวของอาลีฟเองเนี่ย มองคู่ชกคู่นี้เนี่ยเขามีดีจุดไหนบ้าง
ก็เขามีหุกซ้ายที่อันตรายครับแต่ว่าผมก็เจอมวยสไตล์นี้ตลอดนะ มวยแต่ว่ารามาดานเขาจะพิเศษกว่า เพราะว่าเขามีความเร็ว
เป็นไหมว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ท้าพิสูจน์ความข้างแข็งก็ได้ เพราะเขาเป็นนักชกที่เรากำปั้นหนักเหลือเกินนะเวลาทีนี้เราจุดที่ผ่านมาเราเจอมวยหมัดมาเราเราเป็นไงบ้างเราเคยมีเคยพลาดโดนนับอะไรแบบ
ครับ ก็
ยังไงบ้าง
เคยโดนเอเคยพลาดตอนนั้นครับก็หลังจากนั้นก็
แก้ไขจุดบกพร่องได้เนาะ
ก็แก้ ใช่แก้ก็แก้มาเรื่อยๆครับ รอบที่แล้วก็ต่อยกับมวยหมัดครับก็เราก็ต้องแก้ครับ
นอกจากหมัดแล้วได้เห็นอะไรในตัวของธรรมดาบ้างฮะในจุดแข็งของเขา
ยังนะหมัดหมัดจริงๆครับฮุกซ้ายเขา
ก็คือโฟกัสจุดเดียวเลยก็คือ
ใช่ครับเขาเป็นนักมวยเอาง่ายๆนักมวยสากลเลยครับ
เอ่อสิ่งหนึ่งที่เราคุยเคยคุยกับทางชาติพยัคฆ์ชาติพยัคฆ์ว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งของรามาดานคือการหลบหลีกอาวุธคู่ต่อสู้ ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาทึ่งมาก อันนี้ตัวอาลีฟคิดว่ายังไงครับ
ก็มีลูกแก้ครับ ก็แก้มาแล้วก็ใช่ครับ
ฮะเตรียมมาแล้ว คิดว่าช่วงชกของเรา มันจะมันจะสร้างปัญหากับเขาเยอะไหม
น่าจะสร้างปัญหาให้เขาครับผมก็คิดว่าผมได้เปรียบกว่า เพราะว่าผมมีความยาวกว่า
เกมในวันนั้นตัวอาลีฟคิดว่าจะเดินหรือตั้งรับครับ
ก็ต้องเรื่อยๆครับ ก็ไม่อยากถอยเยอะครับเพราะว่าเขาไม่อยากให้ผมถอยครับเพราะว่าถ้าถอยเขาว่าไปถึงไปถึงมาเลยแล้วเนี่ย <laughs> ก็ไม่อยากถอยครับไฟต์นี้ก็ถ้าก็เข้าออกเข้าออกครับ
อืมก็ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่
ใช่
หลัก ๆ คือจะพยายามไม่ถอย
ใช่จะพยายามไม่ถอยครับ
คิดว่าเกมเนี่ย
ก็ ผมจะไฟต์นี้ก็จะเน้นเอาชนะไปก่อนครับ เพราะว่ามีเป้าหมายไฟต์หน้าครับ
คือหลักๆเลยคือต้องต้องชนะ
ใช่เอาเน้นชนะก่อนครับ
คิดว่าจะจบแบบไหนครับ
ก็ถ้ามีโอกาสน็อกผมก็จะน็อกให้ได้ครับ
อืม ก็คือตั้งเป้าถึงถึงน็อกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
ที่ถามนิดนึงในโซเชียลที่ผ่านมามันก็มีกระแสหลายๆอย่างถาโถมมาเรามันบั่นทอนจิตใจหรือว่ามันทำให้เรามีความท้อแท้อะไรบ้างไหมครับในโลกโซเชียลที่มันมีกระแสโจมตีเรามาในช่วงนี้
ไม่มีครับ ผมปกติอยู่แล้วครับ เขาผมก็มีซ้อมครับเขาก็มีเวลาคอมเมนต์ก็ <laughs> น่าจะน่าจะ
เหมือนกับว่าเหมือนกับปล่อยผ่านปล่อยวางว่า
ปกติครับ ใช่ครับ
ไม่ได้ใส่ใจหรอก
ใช่
ผ่านไปนี้ไปได้แน่นอน โอกาสสูงแหละที่จะได้เจอกับแชมป์
ใช่ครับน่าจะมีโอกาสสูงครับ
เราถ้าสมมติเราเจอพระจันฉายถ้าเราได้เจอจริงความมั่นใจเราเรามั่นใจ จุดไหนที่สามารถที่จะเอาชนะเขาได้ในมุมมองของเราเราคิดว่าเรามีดีในจุดไหนบ้าง
ต้องเต็ม อันดับแรก ผมต่อยอะพี่เขาพี่เขาประสบการณ์เยอะ พี่เขาเป็นแชมป์ตั้งแต่ไหนแล้วครับผมยังไม่รู้อยู่ไหนเลยผมดีใจได้ต่อยกับแชมป์ครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรเขาเอาง่ายๆเป็นตำนานเลยครับ ก็ดีใจถ้าได้ต่อยกับเขาแพ้ชนะผมไม่รู้ แต่ว่าสู้เต็มที่ไว้ก่อน
ก็เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอ แต่เป็นเรื่องของอนาคตไว้
ใช่ครับ
แต่คราวนี้เพื่อนร่วมค่ายของคุณนั่นคืออตัวเจ้าเสือใหญ่
ครับ
ลดเวทและแน่นอนน่าจะตั้งเป้าถึงเข็มขัดเส้นเส้นเดียวกันเออคุณรู้สึกยังไงมั่ง
ก็ ที่คุยไว้ก็เจ้าเสือใหญ่ก็ตั้งเป้าหมายคิกบ็อกซิ่งครับ
อ๋อ
ก็
เบนทางคิกบ็อกซิ่ง
ใช่ใช่ ก็ค่อยดูครับ ถ้าก็มีก็เจ้าเสือใหญ่ก็ไปแทงผมก็ได้ได้หลายๆรูปแบบครับ
อืมก็คือพูดง่ายๆคือมันมีการจัดสรรลงตัวแล้ว
ใช่ใช่
อืม
รถมาในรุ่นเดียวกัน ได้มีโอกาสลองปั้มลองซ้อมกับเจ้าปินบ้างยังครับ
ก็เขาก็ลงมาเยอะครับ ก็น้ำหนักตอนนี้เขาก็เหลือไม่เยอะครับ ก็ซ้อมเขาก็ดูแข็งแรงขึ้นครับ ก็ดูการเอาอาวุธเร็วขึ้นครับ
ใช้คำว่าแข็งแรงขึ้นเลย
ใช่ครับ
โอ้ดีขึ้นหนักขึ้น
ใช่ใช่
โอ้เหรอ
คิดว่าร้อยยี่ห้าของเจ้าเสือใหญ่ทำได้แน่นอนนะที่เราได้ใกล้ชิดได้เห็น
ก็ที่ทำได้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่ผมดูตอนนี้นะ
แล้วเราคิดว่าการมาเจอกับถามต่อเลยที่อย่างเจ้าปินที่เจอกับพี่สามเอในมุมมองเราเราคิดว่าคู่นี้มันจะออกมาในประมาณไหนประมาณไหน
ก็ต้องเชียร์คนในค่ายอยู่แล้วครับ ก็น่าจะเอาอยู่ครับ เอาอยู่แน่นอน
เราอยู่ใกล้ใกล้ชิดเราก็เห็นนะเห็นช่องเห็นมุม
ใช่ เห็น ใช่ครับ
อันนี้ครับใกล้จะถึงวันชกแล้วนะฮะก็แน่นอนแหละมันก็จะมี คนที่เป็น FC ตัวจริงแฟนพันธุ์แท้ของเรารอชมรอเชียร์นะฮะอยากจะฝากอะไรถึงกลุ่มที่คอยให้กำลังใจอาลีฟเชิญเลยครับ
ก็ ฝากเชียร์ผมครับผมเต็มที่แน่นอนครับ ก็ไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังแน่ ก็นั่นแหละครับ จะเอาโบนัสให้ได้ครับ
มั่นใจเลยว่าจะแล้วก็คือมันมันมันตั้งเป้าแล้วนะไม่ใช่อะไรนะ
ใช่
แน่นอนครับผมประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับเพิ่มเติมนิดนึง
โบนัสอะครับ
โบนัสกี่เปอร์เซ็นต์ดี
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโอเคครับน้องขอให้โชคดีนะฮะอาลีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ